เลย โอ้ เที่ยวสุดท้ายครับโอ้ น่าเคลือบทับไปเลยไปขัดเอาหน่อยหนึ่ง เที่ยวสุดท้ายเงาแวบแล้ว เปิดลมข้างล่างออกหน่อยอ่ะ เปิดลมตรงไหนที่ถ่ายน้ำอ่ะ ไม่เปิดลมออกนิดนึงมันจะทำงานอยู่เปิดให้ลมมันออกหน่อยหนึ่ง เปิดนิดเดียว เปิดตรงถ่ายน้ำอ่ะข้างล่างอ่ะ พอ ตาดแค่นั้นก็ติดแล้ว ไม่ติดหรอกไว้งั้นเลยช่างมัน ลมเหลือเยอะอยู่ เที่ยวสุดท้าย